ในปี สองพันยี่สิบสาม รายงานจากหน่วยงานสำรวจค่าครองชีพทั่วโลกเผยเมืองที่มีค่าครองชีพแพงที่สุดในโลก มีหลายเมืองที่หลายคนอาจไม่คาดคิด ตัวอย่างแรกคือซูริก เมืองที่เป็นศูนย์กลางการเงินของสวิตเซอร์แลนด์ มีค่าใช้จ่ายในการอยู่อาศัยที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งอาหารที่มีราคาสูง และค่าบริการต่างๆ ที่แพงเกินไป นอกจากนี้สิงคโปร์ก็อยู่ในอันดับต้นๆ ด้วยการผสมผสานวัฒนธรรมที่หลากหลาย แต่ค่าครองชีพสูงมาก เช่นค่าที่พักที่สูงมาก ตามมาด้วยนครนิวยอร์ก นิวยอร์กซิตี้ที่ขึ้นชื่อเรื่องค่าที่อยู่อาศัย และค่าบริการที่สั่งสมกันมาหลายปีทำให้ผู้คนรู้สึกหนักใจ แม้แต่ฮ่องกง ฮ่องกงก็ไม่ต่างกัน ด้วยพื้นที่จำกัดทำให้ราคาที่ดินพุ่งสูงขึ้น นอกจากนี้เมืองโตเกียว โตเกียวและลอนดอนก็ติดอันดับเพราะค่าขนส่งอาหารและที่พักที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ในที่สุดเมืองอย่างโอซาก้าและปารีส ปารีส ก็แสดงให้เห็นถึงความท้าทายในการดำรงชีวิตในยุคที่ค่าครองชีพสูงขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง นี่คือโลกที่ตื่นเต้น แต่ก็วุ่นวายสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองเหล่านี้